คือสวนของพี่ยอดเนี่ยนะครับที่ผมเคยเจอครั้งแรกๆครับไม่ใช่อย่างนี้ครับอาจารย์ครับคือต้นเขาจะโซมากนะครับต้นป่วยเยอะมากเลยนะครับต้นโซมนะฮะแล้วก็ก็สำคัญคือปีการเนี่นะครับผลผลิตน้อยมากเลยแต่พอได้มาคุยได้มารู้จักก็เลยมีได้มีการมาแนะนําเรื่องของการให้ใช้คู่มาจันทร์ครับครับนะวันนี้ก็คือเข้า8เดือนแล้วครับแเดือนแรกแปดเดือนแล้วครับผมนะฮะตอนเข้ามาที่แห่งนี้ต้นมันโซมต้นมันโซมนี่มันเป็นยังไงครับพี่ยอดครับ คือว่ามันก่อนมันเคยเป็นโลกแล้วมันก็ดินไม่ค่อยดีเงั้นน่ะดินมันกดเหตุเพราะอะไรดินมันกดเพราะตรงนี้มันมันพื้นที่ยังไงครับตอนนี้มันเป็นพื้นที่เสอมอ,อนี่พอฝนตกมาเยอะก็มีเชนนื้อรางี้ยน่ะอ๋อพอพื้นที่เสมอคือน้ําไม่ไหลผ่านเดี๋ยวชุ่มน้ำเดี๋ยวยกโคกเป็นสูงมันน้ำก็ไม่ไหลเข้าโคนี่ัวเรียนรุ่นเก่าไม่ได้ไม่ได้ยกโคบรุ่นเก่าครับผมนั่นแหละครับเป็นเหตุให้ อาจาร,รย์มาชาพาผมมาเพราะว่าต้นมันโทมครับด้วยต้นของมันคือมีโรคภัยไข้เจ็บครับผมความไม่สมบูรณ์ของต้นครับผมเก e ิดจากเชื้อราเชื้ออะไรที่สะสมอยู่ในดินครับ <ise> ผมเกิดจากพื้นดินเนี่ยมันเป็นที่ละนาบเดียวเลยไม่มีการทําโคกอะไรครับผมตอนนั้นโทมเนีย่ยมันเป็นต้นอายุเท่าไหร่ครับที่มันโทมมากมากเลยอะทุเรียนอ่ะมันกอทุกต้นฮะที่มันโทมทุกรุ่นต้นเลยทุกรุ่นเลยทุกรุ่นเลยทุกรุ่นทุก ถ้ามันเป็นกับจะเป็นหมดทั้งแปลงนั่นแหละเพราะว่ามันเชื้อราจะหมดเมื่อกี้ท่านอาจารย์มาชาบอกว่าเพิ่งรู้จักเมื่อแปดเดือนครับผมแปดเดือนตอนนั้นก็ประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วปีหกสี่หกสี่ครับถูกไหมครับผมประมาณมิถุนาพฤษภาพฤษภามิถุนากรากกดาเนี่ยนะฮะที่รู้จักตอนนั้นท่านอาจารย์มาชามาแนะนํำยังไงครับคือเห็นสภาพต้นนะครับอย่างนี้มันต้องมันต้องขีดดินล้างดินก่อน เพราะว่ามันป่วยมากนะครับมันโซมมากมันต้องฉีดดินล้างดินฟื้นฟูระบบรากก่อนแล้วก็จัดพวกล้างล้างท็อปล้างสารก่อนนะครับนี้แล้วก็ขึ้นลําขึ้นทําใบด้วยนะครับครับวิธีการที่อาจารย์ชามแนะนํานั้นท่านใช้คู่หูมาสจัยนนี่ย่างไรครับสองขวดสองซองฮะสองขวดต่อหน้าสองซองพันลิตรครับสองขวดสองซองน้ําพันลิตรครับสองขวดสองซองเนาะน้ำพันลิตรครับฉีดพ่นยังไงครับผมก็ฉีดฉีดดินก่อนแล้วมาฉีด ต้นทีดนอกคิดในที่กิ่งด้วยฮะแต่มีดอกมีลูกฉีดหมดนะทั้งใบทั้งลูกทั้งดอกอันนั้นตอนมาฟื้นฟูครับที่เจอกันนะเพราะว่าเก็บผลผลิตไปแล้วเก็บไปแล้วครับผมก็มาฟื้นฟูว่าตอนนั้นต้นโสมด้วยเก็บผลผลิตซึ่งก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับครับตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับได้น้อยติดน้อยตอนที่ปลูกเล่นด้ลูกน้อยผลผลิตอะมีกายก่อใดประมาณสิบตันเลยนะสิบตันนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ปรากฏว่าเราบำรุงดูแลรักษาล้างดินก่อนถูกไหมครับครับผมที่จะมารชาแนะนําแล้วก็ฉีดต้นฉีดเพื่อจะให้เกิดใบใหม่ครับผมเพื่อใบใหม่ตอนนี้บำรุงอย่างนี้ครับอัตราส่วนสองซอง,องนี่สองขวดแล้วก็น้ํานลิตรครับผมกี่วันพ่นทีครับอาทิตย์ละครั้งฮะเจ็ดวันครั้งนะฮะเจ็วันครั้ง,งอาทิตย์ละครั้งพ่นนานขนาดไหนครับในการทําใบนะครับก็พ่นทุกรอบนะฮะ ตอบคือเ็วันครั้งไปเรื่อยๆแต่ไม่มีเวลาว่สิบวันครั้งอะไรเงี้ยน่อ๋อถ้าเราห่างไปมีภารกิจอื่นก็1ิวันครั้งแต่ไม่เกินนี้ครับโดยตลอดพอหลังจากที่ทําใบได้ที่นั่นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดครับคือใบใบจะแตกมายาวเลยนะแล้วใบจะมันใบจะหนาแล้วออกดอกมานีนจะติดดุกง่ายฮะอ๋อแล้วตอนออกดอกมาเอาถึงเอาตอนนี้พอใบใบดีแล้วถูกไหมครับครับผมผมจะเรียงลาดับ พอมันก็ต้องติดดอกกสิอพอใบดีก็มีเรื่องของการที่จะต้องติดดอกเพราะดอกก็จะบ่งบอกถึงว่าเริ่มอุดมสมบูรณ์ครับผมและดอกไปไงนครับที่หลังจากเราใช้เจ็ดวันบ้างสิบวันบ้างเนี่ยมาโดยตลอดดอกก็ออกดีครับแล้วก็พอนั้นก็บานมาติดกอบทุกช่อทุกลูกอะแล้วเห็นว่าบางทีเรื่องของบางทีบงเขาต้องมีการปัดปัดดอกปัดอะไรเพื่อเป็นการผสมเกสรน,นี่พี่ยอดทำไงครับปปกายปัดอย่างลูกน้องปัดแต่ปีนี้ลูกน้องไม่ปัดเลยเพราะไม่ได้ปัดเลยฮะ <L an> แล้วเอาคูหูฉีอย่างเดียวเลยอฉีดพาดอกพาดอกเลยฮะเอหลอครับครับผมนี่แล้วมันเป็นยังไงครับเวลาที่เราใช้วิธีเนี้ก,กับเมื่อก่อนต้องจ้างลูกน้องลูกน้องไม่มีแล้วเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งก็ติดไปหมดเลยเนี่ยสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยผมฉีดพาไปเลยตั้งลุงและตุ่งใหญ่บอกบ้านก็ฉีดอแต่ก็ติดทุกรุ่นนะติดทุกรุ่นครับผมติดหมดทุกรุ่นเอาละพอดอกติดแล้วและเราก็ต้องติดผลสิครับครับผม ผลเป็นยังไงครับผมก็ติดดีฮะทีแล้วแล้วทีแเราจะลูกจะยาวนะยาวทรงจะยาวก่อนยาวนึงก็พองใหญ่มันต้องยาวมาก่อนมันยาวมาก่อนทัเรียนตรงยาวกว่าจะลูกสวยโอครับทุเรียนลเล็กท,ทรงเริ่มพอติดลูกทรงจะสวยมาเลยทรงสวยเลยครับแล้วนี่เราเห็นผลอย่างนี้เนี่ยคำว่าเบ่งเนี่ยมันก็คือมันได้รูปทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับครับภูมาเต็มครับกับผมโอ